ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นซิงเกิลมาใหม่นะครับ เพลงสัตว์สังคมนะครับ เพลงสัตว์สังคมนะครับ
แต่ละวันที่เจอนานไหมเมื่อไรจะจบ ผู้คนมากมายมุ่งหมายสิ่งใดต้องการอะไรจากฉัน
บางก็ทำเป็นพูดจาดี แต่ถึงที่
ตีเนียนรอกใช้
ยิ่งไม่พูดมันยิ่งได้ใจ
เหนื่อยมากไหมต้องชิงดีชิงเด่น
นับวันยิ่งมีน้อยลง
คนจริงใจและซื่อตรงไม่มีใครเหมือนมึงเลยเพื่อนเกลอ
ยิ่งเติบโตยิ่งเหนื่อยยิ่งล้ากาย
ทุกระทมไปทั้งใจสัจธรรมของสัตว์โลกเอ่ย
เบื่อผู้คนสังคมลวงโลก
เบื่อหญิงชายวุ่นวายวกวน เบื่อพวกคนทำดีหวังผล เบื่อทุกคนที่ไม่จริงใจ
ไม่ต้องแกล้งยิ้มแสร้งทำเป็นทักทาย
ทั้งที่ข้างในเกลียดกันแทบตายไม่ต้องมาสนใจไปไหนก็ไป
คิดซะว่าฉันเป็น
อากาศ
ใส่หน้ากากเข้าหา
กันเรียบเนียนจนตายไม่ทันจะมากันที่ใครฉีมัน ผลประโยชน์ต้องมาก่อนปองดองเอาไว้ละกันต่อให้แสงแสดงไปตามบท เจ้านายเอ๋ยช่างเลิศเย็นคงไม่ใช่เพราะกรรมเวรจ้องเอาเปรียบผู้น้อยผู้คนทุกทาง
โดยปัญญาแค่แรงงาน
สิทธิไม่เคยเข้าใจจึงโดนเขาหลอกใช้อยู่ลำไป
เบื่อผู้คน
สังคมลวงหลอกเบื่อหญิงชายวุ่นวายวกวน เบื่อพวกคนทำดีหวังผล เบื่อทุกคนที่จริงใจ
ไม่ต้องแกล้งยิ้มแ
ทิ้งไว้ข้างในเกียร์กันแทบตายไม่ต้องมาสนใจไปไหนก็ไป ฉันเป็นอากาศ